กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JohnguitarHz วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Genshin Impact กันอีกแล้วนะครับ เป็นเกม Genshin Impact ที่ patch 1.5 นะครับมาต่อกันกับคลิปก่อนหน้านะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในระบบที่เพิ่งทำการอัพเข้ามาใหม่ คือการสร้างบ้าน คืออย่างนี้นะครับมันจะมี NPC พิเศษตัวหนึ่งนะครับที่จะสุ่มเข้ามาในเกาะของเรานะครับ และมันจะอยู่แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันจะไม่ได้อยู่ตลอด NPC ตัวนี้นะครับจะเอาของมาขายเป็นแบบสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ โดยการกดมาที่แผนที่ขึ้นมาครับผม นี่ไงครับ ตัว Chubby นะครับ หรือว่า Teapot Traveling Saleman นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้อยู่แค่ 2 วันนะครับซึ่งตอนนี้ของผมจะเหลืออยู่แค่ 1 วันกับ 15 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าเราไปซื้อสินค้าจากมัน เราจะได้รางวัลจาก Battle Pass ด้วยนะครับ เป็น Battle Pass ประจำสัปดาห์นะครับผม แต่เราไม่สามารถซื้อผ่านเกาะเราได้นะ เราต้องไปซื้อที่เกาะของเพื่อนของเรานะครับ เราถึงจะได้รับรางวัลนะครับผม เอาละเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเช็คว่า NPC ตัวนี้นะครับจะโผล่มาที่เกาะของเราหรือยัง หรือว่าโผล่มาตอนไหนยังไงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดเข้ามาในเกาะกลางน้ำบ่อยๆนะครับ ถ้าเราอยู่ที่โลกของเรา เราอาจจะทำ quest ม่วงอยู่ หรือว่าทำอย่างอื่นอยู่นะครับ ให้เรากดมาที่แผนที่นะครับ แล้วก็กดมาที่รูป Primogem ตรงขวาล่างตรงนี้นะครับผม จะเป็นการสลับโหมดแผนที่ครับจากแผนที่โลกเป็นแผนที่ในเกาะของเรา ถ้ามี NPC พิเศษโผล่มาก็จะขึ้นให้เห็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่ตรงนี้มาครับ เดี๋ยวเราไปดูของกันดีกว่าว่ามันขายอะไรบ้างนะครับผม ไปดูด้วยกันเลย นี่ครับผม มันจะชื่อว่า chubby นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าครั้งถัดไปนะครับ ว่าจะชื่อ chubby แล้วก็เป็นตัวเดียวกันอีกไหม
The one before you is known as
เดี๋ยวลอง กดคุยกันเลยนะครับน้องบอกว่าน้องชื่อว่าเจ้าแห่งขุมทรัพย์นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดไปที่อันแรกนี่อันนี้นะครับ
Ah,
ทีเนี้ย
encounters with fine treasures cannot be forced.
มันก็จะ มีสินค้ามาขายให้เรา นี่ครับเป็นสินค้าที่ chubby มาขายผมเจ้าจะมีน้องแมวแล้วก็น้องหมูป่านะครับผม แล้วก็ก้อนหิน <laughs> เป็นก้อนหินนะครับ ทีนี้โอเค เดี๋ยวใครเจอสินค้าอะไรที่ต่างจากผม เดี๋ยวลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าเจอสินค้าอะไรกันบ้างนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถซื้อสินค้าที่โลกของคนอื่นเนี่ย เราอาจจะได้ตัวอื่นก็ได้ อาจจะได้หมาหรือเป็นสัตว์เลี้ยงตัวอื่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอลองซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ เป็นซื้อน้องแมว1ตัว แล้วก็หมู1ตัวนะครับผม โอเค ซื้อน้องแมวมา แล้วก็ซื้อหมูมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปกดวางกันในแผนที่ของเรานะครับผม โอเค กดวางนะครับ ก็กดมาที่รูปมือตรงนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ เลือกมาที่สัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็กดวางเลยนะครับ เดี๋ยวขอเลือกพื้นที่ก่อนว่าจะวางตรงไหนนะ โอเค งั้นกดวางตรงนี้ก็แล้วกันนะ เลือกเลย นี่เลือกตรงนี้ หลังจากนั้นกดตกลงนะครับเลือกอีกตัวหนึ่งกดวางนะครับเลื่อนมาตรงไหนก็ได้ แล้วก็กดตกลง แบบนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ <laughs> เอาละก็จบแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปในวันนี้ก็สั้นๆประมาณนี้เลยนะครับ หากใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็รบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ แล้วก็สามารถกดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูกันเยอะๆได้นะครับ เราไม่ห่วงนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องแมวกันว่าจะน่ารักกันขนาดไหน โอเค เดี๋ยวไปดูน้องแมวกัน นี่น้องแมวที่เราวางไว้นะครับ โอ้โห น่ารักจังเลย ผมเป็นทาสแมวแล้วเนี่ย โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ
สุ่มหน่อยเผื่อฟุก โอเค มี5อันโอเคสุ่มได้แหละกดเลย สุ่มเร็วมาก เฮ้ยแสงทองชิบหายแล้วแสงทองตัวอะไรมาวะ จงหลีจงหลีปูจงปูมาปูมา ปูมาเอ้ยหือดีงามดีงามเฮ้ยจะมีปูจงหลีC1อีกไหมเดี๋ยวดูแป๊บนึง ตัวมีตัวต่อไปไหมขอได้อีกสักตัวน่ะ5ดาวสักตัวมีไหม มีไหม เฮ้ย เฮ้ยได้หอกว่ะ เอามาใส่ให้ปู่จงเฮ้ยดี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 ถือว่าดี มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม เฮ้ยขอ5ดาวอีกตัวได้ไหม4ดาวก็ได้มีอีกไหม ต้องมีแล้วล่ะ เฮ้ย ไม่มีแล้วหรอขออีกเถอะขอไม่มีแล้วอ่ะ โอ้ยเสียดาย เฮ้ยแต่ก็ดีได้ปู่จง ไอดีผมมีปู่จงแล้วเดี๋ยวลองไปดูอีกตู้หนึ่งสุ่มได้ไหมอีกตู้หนึ่งสุ่มไม่ได้แฮะอ๋อน่าเสียดายนะครับ ไหนๆมาดูประวัติกันหน่อย เมื่อกี้เราสุ่มได้กี่โลละ ทำไมมีแต่อาวุธวะผิดตู้ปะเนี่ย อ๋อถูกตู้ละถูกตู้ละดูประวัติไหม โอเคไปดูซิมีกี่หน้า ไหนมานับกัน อันนี้สุ่มมา6ชิ้นอันนี้หน้า1นะครับเดี๋ยวไปดูนะ2หน้า3หน้า4นะครับอ๋อเพิ่งสุ่มได้จีนไปก็สุ่มไป3หน้า3 6 18เพิ่งสุ่มได้18โลเองแล้วก็สุ่มได้ปู่แล้วเลิศ ดวงโคตรดี <laughs> ตกใจหมดเลยอยู่ๆแสงทองก็มา